สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ในวันที่ 6 มกราคม 2564 นะคะ จากที่เมื่อวานนักเรียนได้เขียนคำศัพท์บทที่ 11 ส่งข่าวเล่าเรื่องกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อเรื่องกันนะคะ ในเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่อง เนื้อหาเนื้อเรื่องจะสนุกและเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือภาษาพาที หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แล้วก็ทักษะภาษาซึ่งเราจะทำแบบฝึกหัดกันในนี้นะคะ ส่วนใครที่ไม่มี หนังสือภาษาพาทีเอาไว้ที่โรงเรียนไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูจะให้คลิปวิดีโอที่เขาให้นักเรียนได้อ่านด้วยนะคะ ทักษะภาษาใครไม่มีก็ทำแบบฝึกหัดใส่สมุดได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ 11 ส่งข่าวเล่าเรื่อง นักเรียนเปิดไปที่หน้า 135 นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ หน้า 135 นะคะ ก็จะดูรูปภาพก่อน จะมีเด็กผู้ชายคนนึงกำลังเขียนจดหมายหรือเขียนอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาเขียนอะไรนะคะ แล้วทีนี้ถ้าใครไม่มีหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ นักเรียน เปิด YouTube แล้วพิมพ์ว่าส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ มันจะมีคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะ มีคุณครูนะคะ มาให้นักเรียน มาพานักเรียนอ่านเรื่องไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีหนังสือ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปนี้ไปให้ นักเรียนด้วยนะคะ ส่วนถ้าเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากสรุปความรู้มากยิ่งขึ้น ครูก็จะส่งคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นการ์ตูนนะคะ เกี่ยวกับส่งข่าวเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ ตัวละครอาจจะชื่อแตกต่างกันจากในหนังสือบ้าง แต่เนื้อเรื่องก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะสนุกเหมือนกัน เมื่อนักเรียนอ่านเรื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปเรื่องที่อ่านกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ตัวละครที่เราพบในเรื่องนะคะ ก็จะมี1นัด ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ย ถ้าใครดูจะชื่อว่ากล้อง 2 พบ พบก็คือคนที่เขียนจดหมายหานัดนั่นเองนะคะ ส่วน พบในคลิปวิดีโอการ์ตูนจะชื่อว่าพัดนะคะ นักเรียนไม่ต้องสับสนเนาะ มีคุณย่า คุณอา เจ้าหน้าที่โรงแรม คุณลุง คุณป้า แล้วก็คนในงานเลี้ยงแบบต่างๆนะคะ นี่ก็คือตัวละครที่เราพบในเรื่องนั่นเองนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่เราเจอในเรื่องนะคะ ก็ เริ่มแรกเลย สิ่งที่เราอ่านเนี่ย มันคือจดหมายใช่ไหมคะ มันคือจดหมายที่พบเขียนหานัดที่เป็นเพื่อนรักกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าพบเนี่ยมาอยู่กรุงเทพแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยได้เขียนจดหมายเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ตนเองพบเจอให้นัดฟังใช่ไหมคะ ต่อไปพบก็เล่าถึงอาหารการกินที่บ้านของคุณย่า ว่าบ้านของคุณย่าเนี่ยจะมีระเบียบวินัยมากเลยใช่ไหมคะ ก็จะมีช้อนกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในหน้าถัดไป แล้วก็ได้ไปเล่าถึงเรื่องที่ได้ไปเที่ยวทะเลและรับประทานอาหารที่โรงแรม ได้ไปกินอาหารบุฟเฟ่ อาหารแบบค็อกเทลหรือหางไก่ แล้วก็แบบโต๊ะจีนนะคะ ที่เราอ่านไปจบแล้วนั่น ต่อมานะคะ เราจะมาดูมารยาทในการกินอาหารที่บ้านของคุณย่านะคะ ที่บ้านของคุณย่าพบบอกว่าจะมีช้อนกลางใช่ไหมคะ สิ่งนี้นะคะ ที่เราเรียกว่าช้อนกลางในภาพนะคะ จะเป็นช้อนที่เอาไว้ใส่ในถ้วยอาหารที่ทานเป็นส่วนรวมนะคะ ก็คือเราจะใช้ช้อนกลางตักอาหารจากตรงกลางนะคะ แล้วเข้าจานของตนเองนะคะ จากนั้นเราค่อยใช้ช้อนของตนเองตักเข้าปากนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ช้อนกลางเนี่ย เราเอาช้อนของตนเองที่เข้าปาก ไปใส่อาหาร ไปตักอาหารอีกรอบนึง คนอื่นที่มาทานด้วยก็อาจจะได้รับน้ำลายจากเราในการปนเปื้อนไปนะคะ ถ้าเราป่วยหรือคนอื่นป่วยนะคะ เป็นไข้เราก็อาจจะได้รับเชื้อโรคนะคะ เชื้อไข้มาเราก็จะป่วยได้นะคะ ด้วยในสถานการณ์โควิดนะคะ เราจำเป็นจะต้องกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เพื่อ ป้องกันตนเองนะคะ ยังไงก็ดูแลตนเองกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มาที่การที่พบได้ไปทานอาหารที่โรงแรมนะคะ อาหารเช้าที่โรงแรมส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครเคยไปก็จะเป็นเบรคฟาสต์นะคะ ก็จะเป็นพวกขนมปังไส้กรอก ชากาแฟนะคะ ไมโลโอวัลตินต่างๆ นั่นเอง สิ่งที่พบอยากทานนั่นก็คือขนมปังปิ้งใช่ไหมคะ ทาแยม แต่ว่าก็เกิดเรื่องเพราะว่าพบเนี่ยไปทำเตาปิ้งขนมปังไหม้ขึ้นควันขโมงเลย จนพนักงานโรงแรมต้องมาช่วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าพบเนี่ยทาแยมก่อนแล้วค่อยไปปิ้ง มันก็เลยไหม้นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ต้องระวังด้วยนะคะ ในการใช้งานเนาะ มาถึงงานเลี้ยงแบบต่างๆนะคะ นี่งานเลี้ยงแบบต่างๆที่พบได้ไปพบเจอมานั่นเอง อันดับแรกก็คือแบบบุฟเฟ่นะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยทานแบบบุฟเฟ่แล้ว ไหนใครเคยทานบ้าง ใช่ไหมคะ นี่เลยทุกคนอาจจะเคยทานหมูกระทะนะคะ เป็นการกินแบบว่าไม่อั้นเลย เราจะทานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ โดยเขาจะคิดเราในราคาเดียว อาจจะเป็นราคา 199 บาทนะคะ กินได้ตลอด ทุกอย่างทั้งงานเลยนะคะ ก็คือมีให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่ข้อควรระวังการทานอาหารแบบบุฟเฟ่ก็คือไม่ควรตักมาเยอะจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เราทานไม่หมด หรือถ้าเราตักมาเยอะเนี่ย แล้วสิ่งนั้นมันไม่อร่อย เราก็ไม่อยากจะทานแล้วใช่ไหมคะ เหมือนกับพบที่ตอนแรกเนี่ยอยากจะใส่เป็นกะละมังเลย แต่คุณอาก็ห้ามไว้ก่อนให้ตักแบบพอดีเนาะ ต่อไปแบบค็อกเทลหรือหางไก่ชื่อนี้เราอาจจะไม่คุ้นเนาะเป็นการงานเลี้ยงแบบวัฒนธรรมของฝรั่งนะคะก็คือเราจะยืนกินนะคะไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเนาะคนที่มาร่วมงานก็จะมาหยิบอาหารที่เราอยากทานหยิบเครื่องดื่มอาหารก็จะถูกจัดเป็นชิ้นๆเล็กๆน่ารักแบบนี้หยิบง่ายนะคะแล้วเราก็ เดินไปพูดคุยกับคนในงานนะคะเพื่อให้ได้พบปะสังสรรค์กันนั่นเองนะคะ ต่อไปงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนอันนี้เราอาจจะคุ้นเคยเนาะใครเคยไปงานแต่งงานบวชก็อาจจะได้ทานโต๊ะจีนนะคะก็จะเป็นโต๊ะกลมๆแบบนี้แล้วมีเก้าอี้ล้อมรอบนะคะแล้วก็จะมีบริกรก็คือคนที่เสิร์ฟอาหารเนี่ยมาคอยเสิร์ฟอาหารเราเป็นจานๆแต่ละเมนูนะคะแล้วก็จะมีตะเกียบเอาไว้ใช้อย่างเช่นในเรื่องก็คือพบเนี่ยใช้ตะเกียบแทนช้อนกลางใช่ไหมคะแล้วก็คีบแหกกึ่นให้คนอื่นๆนั่นเอง นักเรียนก็ เมื่อเราอ่านส่งข่าวเล่าเรื่องจบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนจะต้องเตรียมทักษะภาษาเล่มนี้นะคะสีส้มนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนักเรียนสามารถทำใส่สมุดภาษาไทยได้นะคะโดยต้องลอกโจทย์ด้วยนะคะเราจะทำกันที่หน้า112นักเรียนเปิดหนังสือได้เลย113นะคะส่วนใบนี้จะเป็นใบที่ครูส่งทางไลน์นะคะถ้าใครไม่มีหนังสือให้นักเรียนลอกโจทย์จากใบนี้นะคะลงสมุดแล้วก็ตอบคำถามนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ มาที่ข้อ1เลยนะคะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์พร้อมกันข้อ1นักเรียนคิดว่าการใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกันเป็นความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนก็คิดว่าเราใช้ช้อนกลางเนี่ยจำเป็นไหมคะที่เราใช้ช้อนกลางใครว่าจำเป็นนักเรียนก็ตอบไปนะคะแล้วก็เพราะเหตุใดใครไม่รู้นักเรียนลองย้อนวิดีโอกลับไปช่วงแรกๆในเรื่องของที่ครูพูดถึงไปนะคะแล้วนักเรียนก็เอามาตอบเนาะ เสร็จแล้วใครเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปข้อ2เลยนะคะแต่ถ้าใครยังตามไม่ทันเดี๋ยวนักเรียนค่อย ย้อนวิดีโอกลับไปได้นะคะ ข้อ2คนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอ่านโจทย์นะคะทำไมพบต้องเสียเวลาหากระดาษเขียนจดหมายและพบเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟัง โจทย์ถาม2อย่างนะคะทำไมพบต้องเสียเวลาหากระดาษเขียนจดหมายและเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟัง ใครจำไม่ได้เดี๋ยวเราย้อนไปนะคะที่หน้าแรกๆเลย นะคะในตอนแรกที่พบบอกว่านี่ไงกระดาษก็ไม่มีต้องใช้เวลาหาอีกคนที่นี่ไม่นิยมเขียนจดหมายเขาใช้แต่โทรศัพท์นักเรียนก็ตอบสั้นๆว่าไม่มีกระดาษและคนที่นี่ใช้แต่โทรศัพท์นั่นเองนะคะแล้วก็จะได้คำตอบในส่วนที่1ต่อไปส่วนที่2พบเล่าอะไรให้เพื่อนฟัง พบเล่าอะไรบ้างก็เล่าที่ตัวเองได้รับไปรับประทานอาหารในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เขียนให้เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วครูจะ ไปข้อที่3นะคะนักเรียนเดี๋ยวอ่านโจทย์พร้อมกัน นักเรียนได้ข้อคิดเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเพื่อความปลอดภัยของตนเองและบุคคลอื่นในเรื่องใดบ้าง ข้อคิดที่เราได้ก็อย่างเช่นการ 1 การใช้ช้อนกลาง 2 การตักอาหารแบบพอดีไม่เยอะเกินไป 3 การระมัดระวังในการรับประทานอาหารนะคะนักเรียนก็ เขียนลงไปถ้าใครมีข้อคิดเห็นที่ต่างจากครูนักเรียนก็เขียนแตกต่างได้นะคะเอาที่ตามความเข้าใจของตนเอง ต่อไปมาข้อสุดท้ายอันนี้จะอยู่ที่หน้า100ข้อ4นะคะจะอยู่ที่หน้า113นะถ้าใครใช้ในหนังสือนะคะอ่านโจทย์พร้อมกันเขียนเรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงที่ตนเองสนใจ1แบบพร้อมวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม นักเรียนจากที่เราเรียนมานะคะมีงานเลี้ยงอะไรบ้าง 1 แบบบุฟเฟ่ต์ 2 ค็อกเทล แล้วก็ 3 แบบโต๊ะจีนนะคะจากประสบการณ์นักเรียนชอบแบบไหนหรือเคยไปทานแบบไหนอย่างเช่นแบบบุฟเฟ่ต์ เป็นอย่างไรนะคะนักเรียนก็เอามาเขียนเป็นเรื่องว่าแบบบุฟเฟ่ต์ ให้ทานอาหารแบบไม่จำกัดคิดราคาเดียวนะคะมีอะไรบ้างที่นักเรียนเคยไปทานเนาะแบบค็อกเทลหรือว่าแบบโต๊ะจีนนะคะถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรนักเรียนก็ลองย้อนกลับไปในช่วงที่พบเนี่ยไปทานอาหารแบบต่างๆแล้วก็ลองเอามาเขียนดูนะคะ เห็นไหมนักเรียนก็จะไม่ยากเลยเนาะเมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมวาดภาพการรับประทานอาหาร ตามงานเลี้ยงที่ตนเองเขียนแล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อในหน้าที่ตนเองทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปในไลน์กลุ่มห้องของตนเองนะคะให้คุณครูได้ตรวจนะคะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมเก่งกันมากเลยเดี๋ยวยังไงก็สู้ๆนะคะถ้าเกิดมีคำถามสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในไลน์กลุ่มของตนเองนะคะเสร็จแล้วระบายสีแล้วก็ส่งงานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้สำหรับวิชาภาษาไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ